สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ วันก่อนมีคนถามดิฉันว่า พอให้คำแนะนำได้ไหมว่าเม้นยังไงถึงจะไม่ให้เจอข้อกฎหมายนะคะ วันนี้ดิฉันมีตัวอย่างมาให้ดูค่ะแต่เป็นตัวอย่างกลับด้านว่าเม้นอย่างนี้นี่ไงจะเจอสามสองแปดหรือไม่ก็พรบคอมเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะ ค่ะนี่เป็นตัวอย่างของคอมเมนต์ที่สุ่มเสี่ยงเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับซองขาวนะคะเป็นคอมเมนต์ที่สุ่มเสี่ยงจะโดนถึง เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงล่ะสองกรรม เป็นทั้งมีการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา นะคะแล้วก็มีทั้งพรบคอมหมิ่นประมาทตรงไหนตรงที่ว่าดิฉันว่าอีน่าคังคก อันนี้ก็เป็นการทำให้ด้อยค่าแล้วเข้ามาเม้นในช่องของดิฉันดังนั้นจึงไม่ต้องตีความว่าเขากำลังว่าใครว่าเป็นอีน่าคังคกนะคะมันชัดเจนว่าว่าดิฉัน อีกอันหนึ่งที่จะเป็นพรบคอมก็คือการที่บอกว่าดิฉันโดนหนึ่ง โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นการหมิ่นประมาท เอ่อเป็นการหมิ่นเบื้องสูงซึ่งเป็นคดีที่มีโทษหนัก ซึ่งมันไม่เป็นความจริง ดังนั้นเขานำความเท็จเข้าระบบ แล้วก็ทำให้ดิฉันเสื่อมเสียทำให้คนเชื่อว่าดิฉัน ได้ หมิ่นเบื้องสูงจริงๆทำให้คนทั่วไปเกลียดชัง แล้วก็ ย้ำเหยียดดิฉันว่าเป็นคนเป็นพวกล้มเจ้าเป็นพวกหมิ่นเบื้องสูงเป็นคนที่ไม่สามารถกลับเข้าประเทศไทยได้ซึ่งมันไม่เป็นความจริงอันนี้ก็จะผิดพรบคอม โดยการโดยข้อสิบสี่ที่นำความเท็จเข้าระบบ นี่แหละค่ะการเม้นแบบนี้ สุ่มเสี่ยงดิฉันเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เข้าไปเม้นในช่องของเขานั่นเท่ากับระบุว่าเรากำลังว่าใครอันนี้ชัดเจนแล้วตัวเองก็มีตัวตนคงจะถือว่าอยู่ต่างประเทศเหมือนดิฉัน จะไม่โดนปัญหาอะไรแต่ปัญหามันมีอยู่ว่าคุณอยู่ต่างประเทศคุณไม่โดนปัญหาอะไรหรอกค่ะแต่เมื่อไหร่ที่คุณกลับไทย คุณจะมีปัญหาทันที อันนี้คือความสุ่มเสี่ยงดิฉันสามารถที่จะแจ้งความ แล้วก็ให้มีหมายเรียกออกหมายเรียกออกอะไรก็ได้แล้วจากนั้นมันก็จะกลายเป็นหมายจับไปอยู่ที่ตม.คุณเข้าไทยเมื่อไหร่คุณก็โดนเมื่อนั้น ดิฉันสามารถจะเอาเรื่องนี้เข้าระบบได้อย่างง่ายดายด้วยคุณน่าจะรู้ว่าดิฉันจะทำได้เพราะอะไร ดิฉันมายกตัวอย่างให้เป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคน ได้เห็นนะคะ ว่า จะเม้นจะทำอะไรในโลกโลกเสมือนโลกโซเชียลเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดี คุณ อาจจะโดนข้อกฎหมายอะไรยังไงก็ได้ ถ้าคุณใช้คำไม่เป็น คุณอาจจะมาเถียงว่าดิฉันเอาคุณมาแขวนอย่างเงี้ย มันทำให้คุณเสียชื่อเสียงแต่นี่ดิฉันเอามาเป็นอุทาหรณ์เป็นประโยชน์แก่สาธารณชนว่าคอมเมนต์แบบนี้อย่าทำค่ะจะทำให้คุณเดือดร้อนจะทำให้สุ่มเสี่ยงดังนั้นดิฉันเอามาเตือน เอฟ ซี ทุกๆคนว่าอย่า ไปเม้นแบบนี้ โดยเฉพาะถ้าคุณใช้ชื่อจริงตัวจริง มีตัวตนอยู่จริง ไม่ใช่ช่องที่หาอะไรไม่ได้ต้องไปพิสูจน์อะไรอย่างอื่น คุณจะมีปัญหาตรงนี้มากดังนั้นเนี่ยนะคะก็คุณ คุณแอนนะคะ คนไกลคนจริง ระมัดระวังไว้ด้วยค่ะอย่าคิดว่าตัวเองอยู่ต่างประเทศแล้วจะทำอะไรยังไงก็ได้ คุณควรจะพูดกันด้วยเหตุด้วยผลมากกว่า คุณบอกว่าดิฉันไปเสือกอะไรเรื่องของเขาดิฉันก็จะขอตอบว่าแล้วคุณมาเสือกอะไรเรื่องของดิฉันคะมันก็เป็นแบบเดียวกันนั่นแหละค่ะ คุณอวยเขาได้ดิฉันก็วิจารณ์ได้จริงไหมคะทำไมคุณยอมรับให้คนเสือกเรื่องอวยว่าอุ้ยลุงเก่งจังลุงหล่อจังลุงดีจังป้าสวยจังทำนั้นดีจังทำไมเราไปเสือกเรื่องอวยได้ เราจะเสือกเรื่องติติงไม่ได้เหรอคะ มันต้องทำได้ทั้งสองแบบสิคะในเมื่อเขาทำตัวเป็นคนสาธารณะเขาต้องหนักแน่นเขาต้องรับให้ได้ค่ะแต่คนที่รับไม่ได้กลับเป็นพวก เอฟ ซี อย่างคุณที่ไม่มีความหนักแน่น นอกจากจะหาเรื่องให้ไอ้พวยแล้วยังหาเรื่องให้ตัวเองโดนข้อกฎหมายอีก ดังนั้นดิฉันเตือนไว้นะคะเป็นอุทาหรณ์เอาไว้ว่าอย่าทำค่ะ ได้การไปว่าคนอื่นเข้าหน้าคังคกเนี่ย ดูหนังหน้าตัวเองหรือยังคะ ดูหนังหน้าตัวเองหรือยัง การ โต้เถียง ด้วยการด่าทอแบบนี้มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะคะในขณะที่ดิฉัน มีเหตุมีผลทุกอย่างมีเรื่องจริงของจริงชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำถูกผิดในความคิดดิฉันยังไงดิฉันเอามาชี้แจงให้เห็นค่ะคนอื่นจะคิดเห็นเป็นประการใดนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ดิฉันมองว่าการที่ อีเถิก ไปเตาะลุงหว่างแบบนั้นมันเป็นการกระทำที่พยายามที่จะ หลอกล้างผลาญเงินลุงหว่าง เอาไปเกื้อหนุนจุนเจือลุงเสือ และมาทำในคลิปในช่องแบบนี้ไม่เปิดโอกาสให้ลุงหว่างได้มีการโต้แย้ง เพราะถ้าลุงหว่างโต้แย้งมาในคลิป ลุงหว่างก็จะโดนทัวร์ลง แทนที่จะพูดกันก่อนหรืออะไรยังไงเงียบๆให้ลุงหว่างแกได้มีสิทธิ์โต้แย้งของแกบ้างแกน่าจะมีสิทธิ์นะคะ เพราะเป็นบ้านของแกเป็นเรื่องของแกเป็นเงินของแกทำไมอีเถิกต้องไปเสือกจริงๆคุณมาถามดิฉันว่าดิฉันไปเสือกอะไรเขาเนี่ย ต้องถามว่าแล้วอีเถิกไปเสือกอะไรกับเงินของลุงหว่างจริงไหมคะคุณแอนลองใช้สมองใช้สติปัญญาคิดดูบ้าง ชีวิตคนเราเรามนุษย์เป็นสัตว์ชั้นสูงนะคะไม่ใช่พวกอะมีบาไม่ใช่พวกสัตว์ชั้นต่ำที่จะมีแค่ ใช้สัญชาตญาณใช้ไขสันหลังในการคิด ในร่างกายคนเราเนี่ยมีสมองเป็นปัญญาไว้คิดนะคะส่วนรีเฟกต่างๆเหมือนสัตว์ชั้นต่ำเนี่ยก็คือไขสันหลังคุณอย่าใช้แต่ไขสันหลังคิดค่ะ ใช้สมองคิดดู ว่าอะไรถูกอะไรควร คุณมีสิทธิ์อวยดิฉันมีสิทธิ์ติง แต่การที่คุณอวยของคุณแล้วมาเที่ยวด่าคนอื่นมาระรานเขาตามช่องของเขาอย่างนี้ คุณกำลังทำผิดกฎหมายค่ะ สังวรไว้ด้วยดูเหมือนคุณจะมีสันดานเดียวกันกับไอ้พวยกับอีเถิกคือชอบละเมิดกฎหมายไม่คำนึงถึงกฎระเบียบ ทำตัวลอยอยู่เหนือกฎหมาย เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะคะไม่ดีเลยดูไอ้พวยเป็นตัวอย่างเอาไว้มันละเมิดอะไรเท่าไหร่มันก็ต้องได้รับกรรม ได้รับการชำระความเท่านั้นพอใครเขาร้องเรียนให้ตรวจสอบก็โวยวายว่าถูกกลั่นแกล้งไม่อยากโดนตรวจสอบ ก็อย่าทำผิดสิ ง่ายๆแค่นี้เองไอ้ผัวยังคิดไม่ได้ตัวคุณเองก็เหมือนกัน คิดไม่ได้แก่จนขนาดนี้แล้วนะคะถ้าไม่มีสมองจะคิดให้เอา ตาปลาที่ส้นตีนที่โป้งตีนซ้ายตรองดูนะคะลองถ้าสมองคิดไม่ได้ใช้ส้นตีน ใช้โป้งตีนใช้ตาปลา ใช้เล็บขบคิดแทนได้นะคะ ลองดูนะคะคุณแอน